วันนี้วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ความน่าทึ่งของ เก้า เดือนต่อจากนี้ไปนะครับ จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้เลยครับ ผมถ่ายภาพนี้ไว้เนี่ยตั้งแต่ตอนเริ่มต้น ที่แห่งนี้ไม่ใช่ที่รกร้างว่างเปล่านะครับ เป็นที่ติดถนนสี่เลน แล้วก็ด้านซ้ายมือที่เห็นเนี่ยคือห้างเลยนะครับ เป็นห้างอยู่ที่ต่างอำเภอ พูดง่ายๆว่าเป็นที่ที่ทำเลดีแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ทำอะไร ก็เลยเคลียร์ต้นไม้นะครับ โดยที่ครูหนิงนะครับ พี่สาวของแฟนแล้วก็พี่แมวเนี่ยก็ได้ร่วมมือกันพัฒนาพื้นที่แห่งนี้นี่ดูครับนี่คือตอนเริ่มต้นเลยที่ยังไม่เป็นอะไรดูครับไม่มีอะไรนะครับ ดูเป็นป่ารกๆ เป็นทุ่งรกๆ เป็นหญ้ารกๆ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงมีที่แบบนี้ครับ คือไม่ได้พัฒนา ถ้าเราเพียงแค่ปรับปรุงใส่ไอเดียบางอย่างลงไป ปลูกต้นไม้ให้งอกงามลงไป โดยเฉพาะเป็นการปลูกช่วงก่อนหน้าฝนนี่คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อีกแค่สามเดือนฝนก็เทลงมาแล้ว มาดูกันครับว่าที่แห่งนี้เนี่ยหลังจากที่พี่ๆและครูหนิงเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักเลยนะครับ ปรับปรุงจากผืนที่เป็นแค่ทุ่งหญ้าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ใครที่มีที่แม้จะไม่ใหญ่มากนักนะครับ ลองคิดดูว่าหากเรามีการปรับปรุงก็จะได้ประโยชน์อย่างมากๆเลยครับ นี่คือตัวอย่างที่น่าดีใจและก็น่าชื่นชม มาดูกันครับว่าจากนี้ไปเป็นอย่างไร เก้า เดือนผ่านไปครับ เมื่อเช้านี้เองผมไปถ่ายวิดีโอนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เป็นไงครับ ภาพเก่าๆเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ย เป็นคนละเรื่องเลยนะครับ นี่ขนาดว่าไม่ได้ทำหนักนะครับเนี่ย พี่เขาทำเป็นงานอดิเรก มีต้นมันที่ผมอยากได้ซะด้วยเนี่ยครับ นี่คือมันมือเสือที่ผมจะต้องนำไปขยายพันธุ์ครับ เป็นมันของดีที่พื้นบ้านมันโบราณ แล้วก็ต้นตะไคร้ครับ พืชที่ทำอาหารได้ แล้วก็เป็นตัวล้างพิษที่ดีนะครับ ตะไคร้ ต้นดอกแคที่ไร่ห้าดาวมีดอกแคเตี้ย แต่ของสวนครูหนิงเนี่ยเป็นดอกแคธรรมดานะครับ แต่เก็บกินไม่หวัดไม่ไหวครับ แล้วก็ดอกแคเนี่ยมีสรรพคุณมากมายครับ ลองไปค้นดูได้ครับ เป็นต้นไม้ที่เหมาะอย่างยิ่งที่ควรจะปลูกไว้ ฝั่งขวามือกำลังน่าจะเพิ่งเริ่มปลูกครับ มะละกอ และก็นี่คือต้นไม้ที่ทุกๆบ้านควรปลูกไว้ครับ ปลูกไว้ครับ ไม่ใช่แค่ช่วงโควิดนะครับ เราปลูกเมื่อมีอาการตัวร้อนเป็นไข้ก็ทานได้ ไม่ใช่แค่โควิดก็คือช่วงต้นฟ้าทลายโจรนั่นเอง ด้านด้านติดรั้วยังมีมะกรูดมะนาวอีกนะครับเนี่ยมีที่เห็นนู่นนะครับเนี่ยครูหนิงป้าแมวแล้วก็มีเมื่อกี้เห็นเป็นเหมือนกับว่าเป็นโรงเรือนเล็กๆก็คือที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆชุดปั่นน้ำ ลองนึกดูครับว่าถ้าภาพแรกที่เราเห็นตอนช่วงเก้าเดือนก่อนกับภาพนี้เนี่ยต้นกล้วยที่เคยปลูกไว้มีลูกแล้วนะครับติดติดผลละก็ได้ทานละ ถ้าเรามีอย่างนี้นะครับอย่าลืมลองปลูกดูนี่เป็นสวนครัวมินิมาร์ทไม่ต้องเข้าแล้วครับอย่างนี้ตลาดก็ไม่ต้องไปแล้วครับที่สำคัญคือ ผักทั้งหมดที่เราปลูกนะครับรวมทั้งไร่ห้าดาวแล้วก็ที่สวนครูหนิงด้วยเนี่ยเป็นผักผักอินทรีย์ขอโทษครับเป็นผักนะฮะผักอินทรีย์พูดง่ายๆว่าปลอดสารพิษครับไม่ได้ใส่พวก ยาฆ่าหญ้าหรือยาฆ่าแมลงเลยเพราะเราปลูกทานเองครับปลูกกินเองไม่ต้องกังวลครับว่าจะมีสารพิษเดี๋ยวถ้าเก็บพอดีมีถุงถุงปลิวมาเก็บขยะให้พี่เขาก่อน นี่ครับ ยังมีผักบุ้งนี่น่าน่าจะกำลังปลูกต่อไป เน้นผักที่เราทานนะครับไม่ต้องเข้าตลาดไม่ต้องเข้ามินิมาร์ทแล้วครับอย่างเงี้ยก็คือมาเก็บได้เลยนี่อยู่ห่างห่างจาก ที่พักเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์จักรยานออกมาก็ได้ มีทั้งมะเขือ กำลังเริ่มเติบโตแล้วก็ ผมไปได้สับปะรดมานะครับปัตตเวียก็มาให้พี่ให้ครูหนิงเนี่ยครับครูหนิงก็ปลูกไว้ด้วยสับปะรดทนแล้งมากๆครับมีกะเพราทั้งกะเพราเขียวกะเพราแดงกะเพราม่วงนะครับ อยู่ด้วยกัน แล้วก็นี่อีกสมุนไพรเดี๋ยวสักครู่นะครับ เป็นใบหูเสือครับเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่ดีมากๆชนิดหนึ่งนะครับ ต้นกล้วยนี่คือกล้วยที่มีตั้งแต่ก่อนที่จะ ก่อนที่จะปรับปรุงที่ก็ติดผลเรียบร้อย เป็นยังไงบ้างครับเก้าเดือน ทำเวลาว่างนะครับไม่ใช่เป็นไร่ใหญ่โตอะไรแต่ทำด้วยความสุขแล้วก็ทานด้วยความสุขเพราะว่าคืออินทรีย์ปลอดสารพิษใช้เครื่องตัดหญ้าครับไม่ได้ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยนะครับทั้งสองสวนนะครับรวมทั้งที่ไร่ห้าดาวด้วยแล้วก็สวนครูหนิงด้วย นอกจากต้นไม้ ผักสวนครัวแล้วเนี่ยที่เห็นต้นเล็กๆก็คือต้นหม่อนนะครับเพราะว่าครูหนิงเคยมาทานต้นหม่อนที่ไร่ห้าดาวพบว่ามันออกผลเยอะมากก็เลยปลูกที่นู่น แล้วก็กล้วยหอม เยอะเลยครับที่สวนครูหนิงเรามีการแปรรูปกล้วยนะครับทั้งกล้วยหอมและกล้วยน้ำว้าเป็น กล้วยกวนอุ่นได้สูตรไร่ห้าดาวนะครับอันนี้มีผลิตแต่ต้องสั่งเป็นล็อตๆนะครับไม่ได้มีตลอดเวลาเพราะว่าผลผลิตอาจจะไม่ได้ต่อเนื่อง นี่เป็นกล้วยกวนสูตรพิเศษครับดังนั้นที่สวนครูหนิงเนี่ยจะมีกล้วยหอมเยอะ นะครับทางไร่ห้าดาวจะมีกล้วยน้ำว้าเยอะ ก็เริ่มปลูกอีกรอบหนึ่งนี่ก็คือกล้วยอินทรีย์นะครับเป็นกล้วยที่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี เป็นกล้วยที่ปลูกแบบอินทรีย์อินทรีย์อาจจะไม่ได้สวยครับแต่ปลอดภัยและก็สบายใจทั้งสองสวนเนี่ยกล้วยที่ออกมาเรา เก็บกินได้สุกคาต้นนะครับนี่พี่หนิงนะฮะครูหนิงนะครับดูแลต้นไม้ <laughs> ด้วยความเอาใจใส่ครับ งานยามว่างนะครับ ไม่ใช่เกษตรกรมืออาชีพ แต่จบเกษตรมาครับ ตอนนี้ก็เป็นคุณครูอยู่ ก็สอนหนังสือนักเรียนด้วยของที่อากาศอำนวยนี่แหละครับ เป็นยังไงบ้างครับ คงได้ไอเดียว่าหากมีที่ว่างๆลองทำดูครับ ผักอินทรีย์ทานได้ ไม่ต้องพึ่งมินิมาร์ท ทุกๆคนมีผักทานได้เองนะครับ